วันนี้เราจะเดินทางไปกับรถยนต์ Mercedes-Benz ครับ ซึ่งต้องบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นล่าสุด เป็นรุ่นเดียวนะครับที่มีจำหน่ายในประเทศไทยใน segment นี้ครับ เป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100% เป็นรถแบบ SUV มี 3 แถว 7 ที่นั่งครับ คือ Mercedes-Benz EQS 450 4MATIC SUV AMG Dynamic ครับบอกว่าเรียกสั้นๆ ก็คือ EQS SUV หรือจะเรียกเขาว่าเป็น EQS 450 SUV อย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ยืนยันว่าเป็นรุ่นเดียวนะครับที่เป็นไฟฟ้าล้วน 100% 3 แถว 7 ที่นั่งนะครับ แล้วก็เป็น SUV ก็บอกว่ารุ่นนี้ใส่ทุกอย่างนะครับที่ทั้งความหรูหราความสะดวกสบาย เทคโนโลยี ระบบความปลอดภัย สมรรถนะในการขับขี่จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปด้วยกันครับ ก่อนขึ้นรถเดินทางนะครับ ดูข้างนอก อย่างแรกเลยที่จะเห็นก็คือว่ากระจังหน้าที่เป็นโลโก้เบนซ์อย่างเงี้ย ตัวดาวแบบนี้ความสวยงามของเขาสีนะครับบางคนอาจจะเรียกว่าเป็นสีเทาต้องบอกสีเทาบางคนติดปากนะบอกเทาแลมโบเทาแลมโบก็สไตล์นี้นะครับไฟหน้านะครับ digital light นะครับเป็น laser light แบบนี้ แล้วก็เพิ่ม option ได้นะฮะเดี๋ยวเขาบอกว่าในอนาคตเนี่ยจะเพิ่ม option ได้ จะเป็นไฟเปิดมาเป็นโลโก้อะไรต่างๆ ก็สามารถที่จะซื้อ option เพิ่มใส่เข้าไปได้ รถคันนี้เป็นมอเตอร์คู่ครับมอเตอร์คู่ก็คือมีทั้งมอเตอร์ขับหน้าแล้วก็ขับหลัง range ในการวิ่งเนี่ยก็ 1 ชาร์จประมาณสัก 650 กว่ากิโลเมตร สบายๆ ความสามารถในการชาร์จดีขึ้น เพราะว่าประมาณ 15 นาที สามารถวิ่งได้ระยะทางประมาณสัก 250 กิโลเมตร บันไดข้างนะมีบันไดข้างตรงมือจับนะครับ แตะปุ๊บ เปิดออกปิดเข้าไปเดี๋ยวมันก็พับกลับเข้าไปนะครับสำคัญคือเรื่องของ aerodynamic จะเห็นว่าเป็น EQS นะครับที่เป็น SUV แต่ว่าทรงอาจจะไม่ได้เหมือนตัว GLE GLS ที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปทั่วๆไปนะเขาจะใช้ลักษณะของการที่เป็นดีไซน์แบบนี้ เพราะมันจะมีเรื่องของลมครับ เรื่องของหลักอากาศพลศาสตร์ที่ทำให้มันลู่ลมเรื่องของ aerodynamic ต่างๆ พวกนี้ที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ข้างหลังเห็นว่าพื้นที่แถว2เนี่ยค่อนข้างกว้างขวางเลย สะดวกสบายนะครับ แล้วก็มีจอแยกมาให้ มีฟังก์ชัน option แยกมาให้ มีหมอนนะครับ ตัวรองศีรษะนะครับ เบาะปรับลงได้นะฮะ ปรับพับราบก็ได้นะครับ พื้นที่ legroom ต่างๆ เหลือเฟือประตูดูดนะครับ รถที่มีฐานล้อยาว เวลาถ้าเกิดว่าใครที่ต้องบอกว่าพื้นที่จอดรถจำกัดเนี่ยอาจจะบอกว่าเลี้ยวยาก แต่ว่า EQS SUV เนี่ยล้อหลังเลี้ยวได้ด้วย มุมของล้อหลังเนี่ยอยู่ประมาณ 4.5 องศา เป็น option ที่สามารถเพิ่มเติมได้นะครับ ดูพื้นที่ใช้สอยครับต้องบอกว่าเป็น 3 แถว 7 ที่นั่ง ซึ่งมองจากข้างนอกอ่ะหลายคนอาจจะไม่เชื่อเพราะว่าด้วยความสปอร์ตของเขานะ ผมว่าช่วงท้ายเนี่ยจริง ๆ แล้วแอบบอกเลยว่าเหมือนกับมุมเนี้ยเวลาผมมองมุมนี้เข้ามาผมว่าคล้ายๆกับพวก Porsche Cayenne อะ อารมณ์นี้จริงๆนะครับแต่ว่ามันเป็น 3 แถว 7 ที่นั่งเนี่ยให้ดู แถว 3 นั่งได้จริงไหม คือถ้านั่งแถว 2 แบบสบายแบบ full size แบบนี้นะ แถว 3 ก็ต้องแบบเป็นคนตัวเล็กๆอ่ะเป็นเด็กหย่อนพื้นลงได้ ข้อดีก็คือพอเป็น 3 แถวปุ๊บเนี่ยพื้นที่ตรงนี้ยังเก็บกระเป๋านะพวกกระเป๋าเป้ backpack กระเป๋าเดินทางคืน 2 คืนนะครับเป็นทริปสั้นๆ อย่างนี้ยังขนของได้ หรือถ้าจะพับเบาะลงไปนะครับ กดก่อน อันนี้ต้องบอกก่อนว่าหลายเดี๋ยวจะไปบอกว่าเฮ้ยเขาตัดฟังก์ชันตัด option หรือเปล่าไม่นะครับ เป็นเหมือนกันหมดนะ แถว2เนี่ยเขาปรับไฟฟ้าเนี่ยตรงที่ผมกดเนี่ยซ้ายกับขวา ในด้านซ้ายเก้าอี้คนนั่งหน้าซ้ายต้องขยับขึ้นไปหน่อย เพราะฉะนั้นเรื่องปัญหาที่จะไปกระแทกโดนจอจอแตกเสียหายไม่เกิดขึ้นแน่นอนนะครับ พับราบลงไปเรียบร้อย ฝั่งขวาเดี๋ยวผมจะกดฝั่งขวาให้แถว 2 พับราบลงไปนะครับ เช่นเดียวกัน เบาะคนขับก็จะถูกปรับ ยกระดับ ขึ้นไปหน่อย ให้มันพ้นระยะเห็นไหมฮะแล้วก็ตัวพนักพิงศีรษะเนี่ยมันจะพับงอลงไป ทีนี้แถว3เนี่ยอันนี้เป็น manual ที่ผมบอกว่าอย่าไปคิดว่าเขาตัด option หรือเปล่าไม่เป็นอย่างนี้เหมือนกันหมดทั่วโลกนะครับ ก็กดพนักศีรษะ ต้องกดลงไปก่อนนะ แม้มันจะไปดันอยู่กับเบาะแถว2พอกดลงไปปุ๊บก็ดึง manual เลย ครับปรับตรงนี้ ปล่อยลงไปลงร่องพอดี จะเห็นว่าแถว2เนี่ยมันทำงานไฟฟ้ามันทำให้พื้นที่ของแถว3เนี่ยลงไปพอดีเห็นไหมฮะก็จะได้ระนาบนี้ แล้วก็ยืนยันว่าผมชอบอันนี้นะครับช่องวางแก้วกับเสียบชาร์จสำหรับคนนั่งแถว 3 มีช่องแอร์แยกให้เลยซ้ายขวา ใครอยากใช้แถว 3 คุณก็แค่ดึงเฉยๆครับ ไม่ต้องกดไม่ต้องอะไรเนี่ย ดึงกลับขึ้นมา เลือกใช้ข้างเดียวอย่างนี้ก็ได้ อีกข้างก็จะวางของได้สะดวกเลย ถ้าเป็นครอบครัวผมนะ อันเนี้ยสบายตอบโจทย์คล้ายๆกับอารมณ์เดียวกับแบบ GLS นะครับ จะให้ดีก็พับลงไปแล้วก็เพิ่มพื้นที่อย่างนี้ดีกว่านะอ่ะดูพื้นที่กันเรียบร้อยนะครับ ตัวรถเรียบร้อย เพราะนั้นถึงเวลาเดี๋ยวพาไปลองขับกันครับ รุ่นชื่อเขาเต็มๆนะ อย่างเป็นทางการเลยนะ EQS 450 4MATIC SUV AMG Dynamic บางคนก็เรียกมันสั้นๆว่า EQS SUV หรือบางคนก็จะเรียกว่า EQS 450 SUV ก็ว่ากันไปนะ 4MATIC แน่นอนเป็นระบบ ขับ 4 ล้อครับ มอเตอร์คู่ 2 ตัว แล้วนี่เป็นรถที่ เขาคนเดียวอะในตลาดนะตอนนี้นะ ที่เป็น SUV ไฟฟ้า 3 แถว 7 ที่นั่ง เข้ามานั่งอย่างแรกผมเหมือนเดิมครับ ผมชอบรถเบนซ์แล้วก็ คนที่ผมอยากจะชื่นชมมากเลยคือคนที่ออกแบบภายในอ่ะ เนี่ยแม้กระทั่งแบบเป็นตอนกลางวันนะ ดูเรื่อง lighting เรื่องไฟ ambient light lighting แสงสีอะไรเนี่ย โคตรดี นะผมบอกเลยผมใช้คำนี้เลยว่าโคตรดี ชอบมาก วัสดุหรูหราพรีเมียมสมกับความเป็น Mercedes-Benz นะ เครื่องเสียง Burmester นอกจากเรื่องของการออกแบบความสวยงามแล้ววัสดุครับเนี่ยพวกวัสดุผิวสัมผัส เฮ้ยผมถือว่า ควรค่าและคู่ควรกับการเป็น Mercedes-Benz ใช้คำนี้เลยก็ได้นะครับ ถูกใจมากนะ ต้องบอกว่าผมถูกใจมาก อีกอย่างที่ EQS SUV คันนี้ต้องพูดถึงการเป็นรถที่มีจอครับ มีหน้าจอมากที่สุด ตั้งแต่ Mercedes-Benz มีมาจำหน่ายอยู่นะตอนนี้ นี่เขาบอกว่ามีหน้าจอมากที่สุดละ ระบบของหน้าจอกับ MBUX ก็ไม่ธรรมดา เขามีระบบที่เรียกว่าสัมผัสใช้งานง่ายนะครับ คือเป็น layer ง่ายๆ รถเนี่ยมันจะเรียนรู้ครับนะอย่างโหมดพวกนี้มันจะเรียนรู้ว่าอะไรที่ 1 เราใช้งานบ่อย เราใช้งานประจำมันจะถูกดึงขึ้นมา เพื่อลดขั้นตอนการปรับเข้าไปในหน้าจอ อันนี้ดี มาคุยเรื่องสมรรถนะหน่อยนะครับ รถยนต์คันนี้เนี่ยมีขนาดแบตเตอรี่ที่ใหญ่ที่สุดเลย 118 กิโลวัตต์อาว 1 ชาร์จวิ่งได้ 658 กิโลวัตต์อาว มีโหมดการขับขี่ที่รองรับตั้งแต่โหมดออฟโรด Eco Comfort ไปถึงสปอร์ตแล้วก็ Individual แล้วก็ขีดความสามารถในการชาร์จแบตเตอรี่ไวมาก ประมาณว่า 15 นาทีเนี่ยคุณจะชาร์จได้ใช้งานระยะทางวิ่งได้ถึง 250 กิโลเมตร กลับมาที่เรื่องของโหมดออฟโรดกันหน่อย ในโหมดออฟโรดของเรา มันสามารถที่จะปรับ ยกระดับความสูงความต่ำของตัวรถได้ คือขึ้นรถมาปกติเนี่ยมันสูงประมาณ 178 มิลลิเมตร จากพื้น พอคุณปรับบวก 1 หรือคุณเลือกไปใช้โหมดออฟโรดเนี่ยความสูงตัวรถมันจะเพิ่มขึ้นอีก 25 มิลลิเมตร โดยที่ความเร็วต้องไม่เกิน 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ คือถ้าเมื่อไหร่คุณขับด้วยความเร็วเกิน 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความสูงของโหมดออฟโรดจะถูกดึงกลับมาเองโดยปริยาย ในทางกลับกัน ถ้าคุณวิ่งในแบบโหมดปกติ แล้วความเร็วคุณเกิน 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถมันจะยกระดับความสูงลงไป 10 มิลลิเมตรจากค่ามาตรฐาน เพราะว่ามันอ่านค่าความเร็วได้ครับ มันจะปรับให้เหมาะสม สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ช่วยครับในเรื่องของ Aerodynamic ช่วยในเรื่องของการจัดการกับลมที่ตีปะทะเข้ามากับตัวรถ ลมที่หมุนเข้าไปกับใต้ท้องรถ เพราะฉะนั้นมันจะต้องปรับระดับของมันเองนะครับ ก็คือ-1ถ้า-1นี่คือลดลงไป 10 มิลลิเมตร ถ้าบวก 1 ก็คือสูงขึ้น 25 มิลลิเมตร นะครับในโหมดออฟโรด เช่นเดียวกันก็ถ้าในโหมดสปอร์ตถ้าความเร็วเกิน หรือในโหมด comfort ถ้าความเร็วเกินมันก็ลดตัวลงให้ อันนี้เป็นสมรรถนะขีดความสามารถในเรื่องของการขับขี่ ของ EQS SUV คันนี้ครับ เป็นไงครับ วันนี้ 1 วันนะครับเดินทางไปกับ EQS นะครับ SUV หรือว่าชื่อเต็มๆของเขาคือ EQS 450 4MATIC SUV AMG Dynamic ครับ ต้องบอกว่าผมชอบอย่างหนึ่งที่ Mercedes-Benz ประเทศไทยเนี่ยพอเขาเปิดตัวรถปุ๊บเนี่ยนะครับจะเห็นว่า range ราคาในระดับประมาณสัก 5 ล้านนะครับต้องบอกว่า 4 ล้านกว่าๆไปจนถึง 6 ล้านบาทเนี่ยช่วงว่างประมาณนี้คุณเลือกเอาเลยนะครับคุณอยากได้แบบไหน ถ้าชอบรถยนต์ไฟฟ้า 100% แบบนี้นะครับมีเทคโนโลยีมีความปลอดภัย 3 แถว 7 ที่นั่ง นั่งกว้างขวางสะดวกสบายหรูหราตามสไตล์ของ Mercedes-Benz EQS SUV ถูกใจแน่นอนนะครับหรือถ้าใครบอกว่าเฮ้ยยังชอบอารมณ์แบบขับแบบเครื่องยนต์อยู่ คุณจะเลือกที่เป็น GLE ก็ได้ ถ้าคุณไม่ต้องการ 3 แถว 7 ที่นั่งนะ หรือจะให้ดีคุณไปเลือกเป็น GLS นะครับที่เป็น 450D ก็ได้ อันนั้นก็เป็น 3 แถว 7 ที่นั่งในสไตล์แบบ full size SUV ซึ่งจริง ๆ แล้วพื้นที่ใช้สอยความกว้างขวางสะดวกสบายพอๆกัน เลือกระหว่างแค่เครื่องยนต์นะครับหรือเป็นไฟฟ้าล้วนเท่านั้นเอง แต่จะบอกว่า 1 ชาร์จ 658 กิโลเมตร สบาย ๆ เหลือ ๆ ครับ ต้องการชาร์จไฟ 15 นาที 250 กิโลเมตร เพิ่มเติมขึ้นมาสบาย ๆ เลยเหมือนกัน ที่สำคัญศูนย์บริการมีทั่วประเทศครับ เพราะนั้นไปลองขับดูก่อน แล้วคุณจะได้ตัดสินใจได้ง่ายครับ